สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายแฟนเพจนะคะ ตอนนี้ เที่ยงบ่ายคล้อยๆแล้วนะคะ ตอนนี้ก็พามารีวิวค่ะ พามาชมรถนะคะ ที่เพิ่งจะล้างเสร็จนะคะทำความสะอาดเสร็จแล้วก็ตกแต่งไว้รอลูกค้านะคะ เพื่อส่งมอบวันจันทร์ค่ะ วันนี้ก็เลยมาช้าหน่อยนะคะ เป็นรุ่นนี้ค่ะ Highlander 4 ประตู 1.9 DDI เกรด Z นะคะ เกียร์ออโต้ค่ะคันนี้ ราคาจะอยู่ที่ 917,000 บาทนะคะ เป็นสีบรอนซ์ค่ะ นี่นะคะ พามาชมรถ ที่จะส่งมอบในวันจันทร์นะคะ ของคุณสลาวุธค่ะ เจ้าตัวนะคะ ลูกค้าเองก็ ยังไม่เห็นรถเลยนะคะ ยังไม่เห็นรถตัวเอง แล้วก็ยังไม่เคยเห็นหน้าเซลล์ด้วยซ้ำนะคะ พี่สลาวุธคันนี้โอนจองนะคะ โอนจองออนไลน์มานะคะ แล้วก็ซื้อสดด้วยสำหรับคันนี้นะคะ 917,000 บาทนะคะ นี่เลยขอบคุณนะคะ กดไลค์ขอบคุณนะคะ เข้ามาชมแล้วฝากกดแชร์ให้อ้อด้วยนะคะ เป็นกำลังใจกันเนาะเกรด Z เนี่ยจะมีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดาแล้วก็เกียร์ออโต้นะคะ ส่วนคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะพี่ยุทธสวัสดีนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดแชร์ให้อ้อด้วยนะคะ สวัสดีทักทายนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าโชว์รูมอีซูซุสุวรรณภูมิมอเตอร์จำกัดค่ะ วันนี้อากาศดีนะคะ อยู่หน้าโชว์รูมไม่ร้อนค่ะ นี่นะคะ อากาศดีไม่ร้อนไม่แดดนะคะ ฝนก็จะตกหน่อยๆ <laughs> นี่นะคะ ให้ลูกค้าดูนะคะเจ้าของรถไม่แน่ใจว่าเข้ามาหรือยังนะคะ พี่สลาวุธ อันนี้เปิดไฟนะคะ ไฟตัดหมอก ไฟตัดหมอกไฟเลี้ยวนะคะ ไฟ daylight ไฟโปรเจคเตอร์ติดทุกดวงนะคะ ให้ลูกค้าเช็คไปกับเราเลยนะคะ อันนี้ด้านหน้า เกียร์ธรรมดากับเกียร์ออโต้เหมือนกันนะคะ ถ้าเป็นเกรด Z นะคะ เหมือนกันเลย ตอนนี้จะเป็นแม็กขอบ 18 นะคะ แล้วก็ ฟิล์มนะคะ ฟิล์มจะเป็น 60% รอบคันค่ะ แล้วก็ด้านหน้า 40% มีติดตั้งกันสาดเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็มีขา rack นะคะ เหมือนตัว V-Cross นะคะ ลูกค้าเลือกเป็นสีดำ นี่นะคะ สองฝั่งเลยซ้ายขวานะคะ อันนี้เป็นติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ มีขา rack มาให้ มือจับจะเป็นโครเมียมค่ะ แล้วก็บันไดข้าง มีให้ในรุ่นที่เป็นยกสูงนะคะ กระบะ liner ของ D-Max นะคะ ตัวนี้ แล้วก็ด้านท้ายค่ะ มีกันชนท้ายติดตั้งมาให้นะคะ ไฟท้ายนะคะ เป็นแบบ Dual Sonic นะคะ เป็น2ชั้น ด้านบนนะคะ จะเป็นไฟเบรกดวงที่3แล้วก็มีกล้องมองหลังแบบ built-in นะคะ อยู่ตรงมือจับ คันนี้นะคะ เพิ่มเติมนะคะ ตัว ผ่อนแรงนะคะ ตัวผ่อนแรงเวลาเปิดปิดนะคะ ใช้ออกแรงแค่นิดเดียวนะคะ ก็ปิดได้เลยนี่ใช้แค่มือเดียวนะคะ ผู้หญิงอย่างเราสบายๆ อันนี้ติดตั้งเพิ่มนะคะ ของคุณสลาวุธเนาะ อยากจะบอกลูกค้าว่าติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เช็คไปในตัวเลย เพราะลูกค้าเองยังไม่ได้เห็นรถนะคะ จะได้สบายใจเนาะชำระเงินมาแล้วด้วย ฤกษ์ดีมารับรถวันจันทร์นะคะ ของคุณสลาวุธ 8:09 น.ตัวนี้จะเป็นบุหนังให้นะคะ จากโรงงานเลย มีตัวพับกระจกให้นะคะ ปรับกระจกมองข้างนะคะ แล้วก็ปรับกระจกขึ้นลงไฟฟ้า มีมาให้นะคะ ตัวเบาะก็จะเป็นเบาะหนังสีดำค่ะ เดินตะเข็บด้ายสีขาว แล้วก็มีตัวปรับสูงต่ำด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นปรับเอนที่พนักพิงนะคะ เบาะก็เลื่อนได้ แล้วก็กุญแจนะคะ จะเป็นกุญแจแบบรีโมทนะคะ กุญแจรีโมท พร้อมกับระบบ Immobilizer นะคะ ป้องกันกุญแจผี แล้วก็ตัวล็อกเบรกนะคะ ล็อกยางติดตั้งให้แล้วเรียบร้อยนะคะ นี่เลย ในส่วนของมาตรวัดนะคะ การใช้งานเดี๋ยวอ้อส่งเป็นวิดีโอให้นะคะสำหรับลูกค้าที่ส่งมอบรถกันในช่วงนี้เนาะ การใช้งานตัวรถนะคะ การใช้งานปุ่มต่างๆ เดี๋ยวอ้อส่งเป็นวิดีโอให้นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวล็อกความเร็วค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ตอนนี้มัลติฟังก์ชันนะคะ รับสายวางสายกรณีเชื่อมต่อบลูทูธเนาะ แล้วก็คำสั่งเสียง แล้วก็ปรับเสียงปรับโหมดได้เลย นี่นะคะ เชื่อมต่อกับตัวหน้าจอตัวนี้ ความกว้างอยู่ที่ 7 นิ้วนะคะ ระบบแอร์ค่ะ นี่ มีไลฟ้านะคะ มีตัวพอร์ต USB ค่ะ ตรงจุดนี้นะคะ พอร์ต USB แล้วก็ที่ชาร์จแบต นี่นะคะ ที่ชาร์จแบต แล้วก็เกียร์นะคะ จะเป็นเกียร์แบบ2ระบบค่ะ Litronic นะคะ ใช้ได้2ระบบเลยทั้งเกียร์ธรรมดาแล้วก็เกียร์ออโต้นะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ ช่วยเบรกกรณีขึ้นลงทางชันนะคะ ตัวนี้ HSA HDC แล้วก็ระบบความปลอดภัยนะคะ ESC TCS นะคะ ตัวปรับไฟด้านหน้าสูงต่ำนะคะ ได้4ระดับ แล้วก็ A off นะคะ มีติดตั้งในรุ่นที่เป็นเกียร์ออโต้ นะคะ ก็ดับเครื่องยนต์อัตโนมัติ กรณีที่จะจอดติดไฟแดงนะคะ ก็เงื่อนไขก็คือว่าเข้าเกียร์ D เหยียบเบรกนะคะ คาดเข็มขัดแล้วก็ล็อกรถด้วย นะคะ ก็ระบบนี้ถึงจะทำงาน แต่ถ้าเราไม่อยากให้ทำงานเรากดปิดได้เลยนะคะ ปุ่มทุกอย่างนะคะ ถ้าเราสตาร์ทเครื่องยนต์นะคะ สตาร์ทเครื่องยนต์แล้ว ก็จะทำงานเองอัตโนมัตินะคะ ทุกครั้งไม่ว่าก่อนหน้านี้เราจะปิดหรือเราจะเปิดอยู่นะคะ ถ้าเราสตาร์ทเครื่องมาก็คือระบบจะพร้อมทำงาน แต่ถ้าเรากดปุ่มนะคะ กดปุ่มปิดก็แสดงว่าเราปิดการทำงานเขานะคะ ด้านบนนะคะ ด้านบนตอนนี้เพดานจะเป็นโทนสีครีม ที่เก็บแว่นค่ะ นี่ ไฟอ่านแผนที่นะคะ ตัวบังแดดค่ะ มีกระจกให้ซ้ายขวานะคะ พอเปิดกระจกมาตัวนี้ก็จะเป็นไฟอยู่ด้านในค่ะ สาวๆขับรถก็แต่งหน้าได้เลยนะคะ กระจกมองหลังปรับตัดแสงได้นะคะ นี่มีตัวปรับให้ ที่จับนะคะขึ้นลง สะดวกสบายนะคะ ตรงจุดนี้ก็มีให้เช่นเดียวกัน อันนี้ในส่วนของด้านหน้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลัง นี่นะคะ เปิดประตูมา ก็ ที่เท้าแขนตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นหนังสีดำเช่นเดียวกัน แล้วก็จะมีตัวล็อกนะคะ ตัวล็อกเด็กเนาะ นี่นะคะ ถ้าดันลงอย่างนี้ก็คือจะเป็นล็อกนะคะ ถ้าดันขึ้นก็คือจะเป็นปลดล็อกค่ะ สำหรับในรุ่นที่เป็นเกรด Z ขึ้นไปนะคะพอร์ต USB แล้วก็แอร์นะคะ มีมาให้สำหรับผู้โดยสารด้านหลัง อันนี้คือปิดอยู่นะคะ ถ้าเปิดก็เลื่อนขึ้นด้านบน แล้วก็ปรับได้เลยนะคะ ขึ้นลงซ้ายขวา กระเป๋ามีให้ค่ะ กระเป๋าโดเรมอนนะคะ นี่เลย ใส่ของได้จุกจิกนะคะ ตะขอแขวนค่ะสำหรับแขวนถุง ลำโพง surround นะคะ มีให้2จุดค่ะ แล้วก็ไฟในเก๋งมีให้นะคะ ไฟจะมี2จุดด้านหน้ากับตรงกลาง ที่จับนะคะ ด้านบนแล้วก็ด้านข้างมีให้ พนักพิงศีรษะนะคะ มีครบทั้ง3คนเลยนะคะ เวลาโดยสารตอนนี้ก็ปรับขึ้นลงได้นะคะ ตามสรีระ แล้วก็ที่เก็บของนะคะ ใต้เบาะก็จะมีให้ทั้ง2ฝั่งเลยนะคะ จะมีช่องเก็บของอยู่ตรงนี้ แล้วก็ถุงเครื่องมือกับแม่แรงนะคะ ดึงเชือกตรงนี้ลงมา เช็คกันไปในตัวเลยนะคะ อันนี้ถุงเครื่องมือกับแม่แรงของลูกค้ามีนะคะ อันนี้ห้องโดยสารด้านหลังนะคะ กว้างขวางเลยทีเดียว นี่ คันนี้นะคะ Highlander 4 ประตู 1.9 DDI เกรด Z เกียร์ออโต้ค่ะ สีบรอนซ์เงินราคาอยู่ที่ 917,000 บาทนะคะ ใครสนใจติดต่อได้เลยค่ะ เบอร์โทรที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะคะ 089-499-9840 แล้วก็ ID line นะคะ aor5090 นี่อีกคันอยู่จอดอยู่ข้างๆกันค่ะ ตอนนี้ดูจากล้อแม็กแล้วเห็นไหมคะ จะต้องเป็นเกรด ZP หรือไม่ก็ต้องเป็นเกรด M นะคะ ถ้าเกิดลายตัวนี้เป็นสี two-tone เนาะ แต่คันนี้เป็นเกรด ZP ค่ะ ZP นี่นะคะ สีขาวมุกค่ะคันนี้ ถ้าดูภายนอกนะคะ ดูภายนอกก็จะแตกต่างกันตรงล้อแม็ก นี่นะคะ อันนี้สี two-tone เนาะ อันนี้เป็นสีเทา นี่มาดูด้านท้ายกันนะคะ ว่ามีจุดแตกต่างอีกไหม นี่นะคะ ด้านท้าย เหมือนกันเลยค่ะ เหมือนกันเลย แต่ว่าจะมีโลโก้อ๋อคันนี้เป็นเกรด M นี่นา นี่ค่ะ เป็นเกรด M นะคะ นี่ ล้อแม็กแบบนี้นะคะ มีเกรด ZP กับเกรด M นะคะ คันนี้เป็นเกรด M นะคะ ขอโทษที เกรด M เปิดได้ไหมคันนี้ เราส่งมอบเหมือนกันนะคะ อันนี้ล็อกอยู่ แต่ว่าตัว ZP กับตัว M นะคะ จะมีตัวนี้ จะมีเซ็นเซอร์ตรงนี้นะคะ เพราะว่ากุญแจจะคนละแบบกัน เกรด Z จะเป็นกุญแจแบบบิดสตาร์ทนะคะ เป็นแบบไข แต่ตัวนี้จะเป็นแบบเปิดปิดตรงนี้ได้เลยนะคะ เป็นแบบกดปุ่มสตาร์ท ถ้ารุ่นที่เป็นกดปุ่มสตาร์ทจะมีเซ็นเซอร์อยู่ตรงนี้นะคะ ซ้ายขวามีให้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ตอนนี้ blind spot นะคะ ตรงนี้ ชัดไหมเอ่ยเดี๋ยวก่อนนะ มองเห็นชัดไหมนี่ไงคะ ชัดไหม นี่นะคะ เวลา เดี๋ยวพยายาม <laughs> จะให้ชัด นี่นะคะ เวลาที่จุดอยู่จุดอับสายตานะคะ หรือว่ามีรถ ขับแซงขับวิ่งผ่านอยู่ด้านข้างนะคะ อย่างเช่นมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ยมันก็จะขึ้นสีส้มๆนะคะ กระพริบเตือน เนาะ จะกระพริบเตือนนะคะ อันนี้มีเพิ่มมา ในรุ่นที่เป็นเกรด M นะคะอันนี้จะเป็นตัวท็อปเลย นี่กระจกบานหน้าก็จะเป็นกรองแสง UVA UVB นะคะ ตัวนี้ แต่ว่าเราจะไม่สามารถมองเห็นนะคะ จะเป็นออปชันที่เพิ่มขึ้นมาเนาะ อันนี้เป็นฟิล์ม 60 นะคะ ก็เลยมืดด้านหน้านะคะ 60 หมดเลย แต่คันนี้ 60 ด้านหน้า 40% นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะเอาแบบไหนนะคะ มีหลายตัวหลายเกรดหลายรุ่นให้เลือกนะคะ ส่วนตัวนี้ เกรด S ค่ะ แคป 1.9 DDI เกรด S นะคะ สายซิ่ง สายแต่งซิ่งนะคะ จะโหลดไม่โหลดก็ได้เนาะ เปลี่ยนจากล้อกระทะขอบ 15 นะคะ เป็นขอบ 18 หล่อๆแบบนี้เลย นี่นะคะ หรือว่าจะเป็น Highlander Cab ก็ได้นะคะ ตัวนี้เกรด LDA ค่ะ นี่ อันนี้นะคะ แล้วก็ 4 ประตูค่ะ คันนี้เป็นเกรด S เช่นเดียวกัน อันนี้เดิมๆนะคะ ยังไม่ได้แปลงร่าง เป็นล้อกระทะขอบ 15 นะคะ แล้วแต่ชอบนะคะ ส่วนคันนี้ก็เดิมเหมือนกันค่ะ เป็นแคปตัว S เดิมๆนะคะ เป็นล้อกระทะขอบ 15 เป็นรถใช้งานนะคะ รถใช้งาน หรือว่าจะไปแต่งซิ่งก็ได้นะคะ บรรทุกของก็ดี ตัว S จะมีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดาแล้วก็เกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็เครื่องยนต์ 3,000 ด้วย คันนี้เป็น 4 ประตูค่ะ เกรด S เช่นเดียวกันตกแต่งนะคะ นี่อันนี้เปลี่ยนแม็กแล้วเรียบร้อยนะคะ แปลงร่างแล้ว โหลดหน้า1หลัง2หน้า2หลัง3ก็ได้นะคะ หน้า2หลัง4แล้วแต่ลูกค้าชอบนะคะ เดี๋ยวของอ้อจะมีอีกคันนึงนะคะเป็นตัวสูงนะคะตัวสูงเกรด LDA แต่ว่าทำเตี้ยนะคะเดี๋ยวรอชมนะคะเปลี่ยนฝากระโปรงคาร์บอนด้วย แล้วก็โหลดด้วยนะคะหน้า2หลัง4แล้วก็เปลี่ยนแม็กเราชมความหล่อได้เลยนะคะเดี๋ยวมารีวิวให้รับชมอาทิตย์หน้านะคะอาทิตย์หน้าเริ่มตกแต่งแล้วลูกค้า ได้รถแล้วโอนเงินมาชำระแล้วนะคะก็ รอติดตามนะคะกดติดตามไว้เลยเนาะใครสนใจเรื่องรถนะคะปรึกษาได้เลย 0894999840 แล้วก็ ID line นะคะ aor5090 นะคะสะดวกช่องทางไหนก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะยังไงก็อย่าลืมกดแชร์ให้อ้อด้วยนะคะไม่ว่าจะชมไลฟ์สดหรือว่าชมย้อนหลังนะคะอย่าลืมกด ไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะคะไว้เดี๋ยวเจอกันอีกทีหนึ่งวันจันทร์นะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ